สปาร์ค 1.9 นะครับ สีขาวตัวนี้นะครับ ราคาตัวรถ 610,000 บาทนะครับ สำหรับเหมาะไปต่อเติมวิ่งงานเสริมลักษณะอะไรอย่างนี้นะครับผมราคา 610,000 บาท จัดโปรนะครับ 29,000 บาท พร้อมประกันเชิงพาณิชย์ แจ้งลักษณะลงเล่มแบบจบแล้วไม่มีค่าใช้จ่ายเพิ่มนะครับผมค่างวดอยู่ที่ประมาณ 9,400 บาท 7 ปี 84 งวด ไปดูกันนะครับว่ามีอะไรบ้าง กระจังหน้าไฟธรรมดานะครับแบบ reflector ไม่มีไฟตัดหมอก ล้อกระทะขอบ 15 รัดด้วยยาง Bridgestone Duravis ภายในเป็นวัสดุหนัง PVC พร้อมจอ 8 นิ้ว เกียร์เดินหน้า 6 สปีด